สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับวันนี้นี่ผมมายืนอยู่ภายในพื้นที่ของ มิวเซียมสยามครับซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ ในเกาะรัตนโกสินทร์ของเขตพระนครที่กรุงเทพนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมจะไม่ได้มารีวิวเรื่องราวเกี่ยวกับการเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์มิวเซียมสยามครับผมจะพามาเที่ยวชม บรรยากาศ ภายในพื้นที่ของพิพิธภัณฑ์แห่งแรกครับซึ่งถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ ที่ตั้งอยู่ภายในสถานีรถไฟใต้ดิน MRT นะครับที่ตรงนี้เนี่ยคือ MRT สนามไชยนะครับ เนี่ยครับตรงนี้นี่จะเป็นทางลงครับไปยัง MRT สนามไชยซึ่งอยู่ด้านล่างครับ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันครับว่าพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ภายในสถานีรถไฟใต้ดิน MRT สนามไชยเนี่ยจะมีลักษณะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันครับ ครับก็ลงบันไดเลื่อนไปอีกหนึ่งชั้นนะครับก็จะเป็นทางเข้าสู่ที่จำหน่ายตั๋วประจำ MRT สถานีสนามไชยนะครับแล้วก็จะเป็นจุดของพิพิธภัณฑ์ที่อยู่อย่างด้านล่างครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับ เนี่ยครับบันไดเลื่อนตรงด้านนี้นะฮะ ลงไปยังชั้นล่างครับ ซึ่งจะเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ที่ตั้งอยู่ภายใน MRT สนามไชยนะครับเนี่ยครับด้านหน้าที่ผมชี้ให้ดูเนี่ยนะ จะเป็นจุดของพิพิธภัณฑ์นะครับ นะครับตรงนี้นะครับภาษาอังกฤษนี่เขาใช้คำว่า Site Museum นะครับแล้วก็ด้านล่างนี่เขียนว่า Bangkok Underground นะ ก็จะบอกเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ครับ ตรงด้านนี้นี่จะมีจอมอนิเตอร์ให้ได้รับชมนะครับ เรื่องราวของประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะ ไม่ว่าจะเป็น พวก โบราณวัตถุนะครับในอดีตนะครับ เนี่ยพวกภาชนะต่างๆ แล้วก็มีพวกซากกระดูก เนี่ยก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ไม่ใหญ่มากนักนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีนะครับเหมาะสำหรับคนที่ชอบในการศึกษาเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับ ตรงด้านนี้นี่จะเขียนว่าเป็นวังท้ายวัดนะครับในสมัยของยุครัตนโกสินทร์เนี่ยฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่จะมีเรื่องราวของประวัติให้ได้อ่านนะครับ จะมีอยู่2ชั้นนะครับก็คือชั้นล่างแล้วก็จะมีบันไดขึ้นไปตรงด้านบนตรงที่ผมชี้ดูนะฮะ ก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ ประจำสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินแห่งแรกของเมืองไทยนะครับ ที่สถานีอื่นนะเขาไม่มีนะครับแต่จะมีที่เดียวก็คือที่นี่ครับ MRT สนามไชยนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเครื่องปั้นดินเผานะครับ พวกภาชนะต่างๆ ตรงนี้นี่จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็นโครงกระดูกวัวนะครับ เป็นการค้นพบโดยที่ กระดูกวัวเนี่ยยังไม่ได้ผ่านการชำแหละนะครับ ทำให้บอกได้ว่าวัวตัวนี้เนี่ยไม่ได้ถูกฆ่าเพื่อเป็นอาหารนะครับแต่อาจเป็นวัวที่เลี้ยงไว้เพื่อใช้เป็นสัตว์พาหนะเทียมเกวียนนะครับ
MRT สะดวกรวดเร็วปลอดภัย 1 คน 1 ใบห่างไกลโควิด-19 MRT ขอเชิญผู้โดยสารใช้บัตรเงินบาท MRT Card หรือ MRT บัตร
นะครับตรงนี้เขาก็จะจัดแสดง
สามารถเติมเงินได้ที่
อธิบายเรื่องราวต่างๆนะครับมีข้อมูลแล้วก็ภาพประกอบ
ทำได้เราทำได้
นะครับแล้วก็จะมีเป็นแผนผังตรงด้านนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของภาพจอมอนิเตอร์นะฮะ ในยุคของรัชกาลที่ 4ส่วนตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็นทางเดินที่เป็น กระจกนะครับนะครับตรงนี้เขาเขียนว่าสามารถรองรับสูงสุดได้จำนวน 20 คนครับก็จะเป็นกระจกใสครับ ก็เดินเข้าไปรับชมได้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นบันไดทางขึ้นสู่ท้องพระโรงนะครับเนี่ยครับ นี่ก็เป็นภาพในสมัยอดีตนะครับ ที่มีการขุด ค้นพบเจอนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลตรงนี้นะครับ เป็นการขุดค้นพบทางโบราณคดีบริเวณพื้นที่ของสถานีสนามไชยตรงนี้นะครับ ก็สันนิษฐานได้ว่าบันไดทางเข้านี้เนี่ยสูงประมาณ 3-5 ขั้นครับมีพนักก่ออิฐถือปูนขั้นบันไดเป็นไม้ครับ ทำให้เราได้ทราบว่าอาคารท้องพระโรงน่าจะหันด้านยาวออกหน้าวังเนื่องจากตำแหน่งของบันไดตั้งอยู่ด้านยาวของท้องพระโรงนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องของการขุดค้นโบราณคดีขุดคุ้ยประวัติศาสตร์นะครับ เนี่ยคำว่าโบราณคดีนะครับ ก็คือการศึกษาเรื่องราวชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ในอดีตจากหลักฐานต่างๆที่หลงเหลือนะครับ ทั้งที่พบบนดินใต้ดินและใต้น้ำมาผ่านการวิเคราะห์อย่างมีระบบ แล้วก็ในขณะการขุดภาคสนามและในห้องปฏิบัติการโดยเฉพาะนะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ คู่ใจของพวกนักโบราณคดีนะครับเขาเรียกกันว่าเกรียงนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นปลายแหลมทำจากเหล็กกล้ามีความหนาเป็นพิเศษ ไม่ใช่เกรียงสำหรับที่เอาไว้สร้างบ้านฉาบปูนนะครับแต่เป็นเกรียงสำหรับการขุดค้นหาหลักฐานต่างๆในชั้นดินนะครับ ส่วนตรงฝั่งนี้นี่ก็จะเป็นในส่วนของคลองลากของท้องพระโรงนะครับ มีภาพประกอบนะครับแล้วก็มีแบบจำลองให้ได้ชมนะครับจากตรงนี้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศบริเวณชั้น2กันต่อครับ ด้านนี้นี่ก็จะเป็นส่วนชั้นที่2นะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ จะเป็นภาพวาดการ์ตูนของ ภาพคนไทยในสมัยอดีตนะครับแล้วก็มีคำอธิบายต่างๆนะครับ เป็นเรื่องราวคำอธิบายของ การก่อสร้างอาคารที่ทำการของกระทรวงพาณิชย์นะครับ แล้วก็มีภาพ จากจอทีวีนี่ให้ได้รับชมนะครับ ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่ารักเลยนะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็น เรื่องราวของการโปรโมทพื้นที่ของมิวเซียมสยามครับพื้นที่ใหม่แห่งการเรียนรู้นะครับ ผมมาถ่ายคลิปตอนนี้นี่ไม่มีคนเลยนะครับ ก็พิพิธภัณฑ์ ที่ตั้งอยู่ภายใน MRT สนามไชยแห่งนี้เนี่ยได้รับความร่วมมือจาก การรถไฟฟ้า ขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยครับหรือว่ารฟม.ร่วมมือกับทางด้านของมิวเซียมสยามครับจัดสร้างพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้นะครับพิพิธภัณฑ์ ประจำสถานีรถไฟใต้ดินแห่งแรกของประเทศไทยขึ้นมานะครับที่ MRT สนามไชยแห่งนี้นะครับ นี่ก็คือภาพโดยรวมนะครับบรรยากาศ โดยรอบนะครับนี่ก็คือชั้นล่างส่วนตรงนี้ก็คือชั้นด้านบน
ลดการพูดคุยขณะอยู่ในรถไฟฟ้า
ตรงนี้นี่จะเป็นในส่วนของ ท่องเมืองเก่าเที่ยวทางใหม่นะครับ ก็จะมี ภาพแผนผังของ สถานีรถไฟใต้ดินนะครับ ตรงนี้นี่จะเป็นสถานีอิสรภาพ ส่วนตรงนี้ที่ ยืนกันอยู่ครับก็จะเป็นสถานีสนามไชยนะฮะ นะครับมิวเซียมสยามอยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปด้านบนนี่ก็เจอเลยครับ ใกล้ๆกันก็จะเป็น สถานีวัดมังกรนะครับ ซึ่งก็สามารถไปเที่ยวยังเยาวราชได้ครับแล้วก็ตรงนี้นี่จะเป็น สถานีหัวลำโพงนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของสถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ นี่ครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายครับเขาเปิดให้บริการทุกวันนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่เวลาเช้าๆนะครับก็คือ 6 โมงเช้าครับไปจนถึงประมาณ 24 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ครับแล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลชั้นดีครับหากใครชื่นชอบในเรื่องของ ประวัติศาสตร์นี้ก็ไม่ควรพลาดครับสำหรับพิพิธภัณฑ์ประจำสถานีรถไฟใต้ดินแห่งแรกครับที่ MRT สนามไชยครับเอาครับสำหรับเรื่องราวการรีวิวพิพิธภัณฑ์แห่งแรกนะครับซึ่งถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ ประจำสถานีรถไฟใต้ดิน MRT ที่สนามไชยก็คงมีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ
เราทำได้